น้องใหม่ผ้าก๊อซพันพันที่เร็ว แล้วก็ล้างแผลแล้ว
เรียบร้อย เอฟ สอง
ลงลงมาล้างแผลแล้ว
และ
ปั่นแล้วนะ โอ้เช็คให้ทีได้ไหมจะปั่นแล้วนะ
ทั้งหมดกี่แผลครับ
หมอหมอหมอเข้าเส้นเลยครับยาได้แล้วน่าจะได้แล้ว
ทั้งหมดทั้งหมดกี่แผลครับน้องถ้าถ้านอกจากหางครับ
พี่ซอข้างนู้นเท่าไหร่คะ
เท่าไหร่หมอโบ เขาใหญ่นะครับจากกรณีที่ได้เกิดเหตุการณ์ช้างป่าสองตัวชนกันนะครับปรากฏว่ามีช้างหนึ่งตัว ได้รับบาดเจ็บชื่อว่าเจ้างาอ้วนเล็กนะครับ จึงได้ประสานงานกับสัตวแพทย์จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับแล้วก็สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่เจ็ดเข้าติดตามและก็รักษานะครับปรากฏว่า จากการตรวจสอบเนี่ยตรงบริเวณหางเกือบขาดนะครับสัตวแพทย์จึงได้ตัดหางออกแล้วก็ พบมีแผลถูกงาแทงประมาณหกรูนะครับจึงได้ทำการให้ยาปฏิชีวนะนะครับยาฆ่าเชื้อลดอักเสบนะครับแล้วก็วิตามิน เพื่อที่จะ รักษาบาดแผลของช้างซึ่งเจ้าที่จะได้ดำเนินการติดตามช้างตัวนี้จนกว่าบาดแผลจะหายเป็นปกติครับ